วันเวลาผันผ่านไป สิบแปด ปี ราชันได้เติบโตเข้ามาแล้ว บทบาทการแสดงของ ดาวร้ายโสภณ เบญจพรครับ ในบทบาทขององค์ราชบุตรราชัน สายเลือดโจรที่องค์ราชานั้น เอามาสถาปนาเป็นราชบุตร
ละออกมาอู้อูคนดูจำได้ดาวร้ายลวดลายละฟิลลิง ชวับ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 โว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  ดาดาดา ออกมาอู้อูคนดูจำได้ดาวร้ายลวดลายฟิลลิ่ง อย่านายอย่าเน่งจะแสดงกันให้นิ่งสินไทยไม่ทิ้งละกะทุ อันนาแท้ๆแม่แม่เชื่อไหมเล่นดีแทบตายละคอตกไม่เคยจะได้ละแม่ยายแม่ยกละตัวโกงละเศร้าละโศกละอดละสู้ ไม่ชอบอย่าช่างเลยนะครับผู้ชมโซผลขอก้มกราบกราน จะมอบความสุขสนุกสนานเอาเอาจะมอบความสุขสนุกสนานเล่นกันแบบไม่อันละอุดอูอายุหน้าเวทีผมนี้เต็มร้อยด้านหน้าเวทีผมนี้เต็มร้อยฉายาผมไอ้ก้อยกุ๊ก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 
พบกับพี่ก้อยโสภณ เบญจพร
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ ต้องไปขอลูกออสแล้วล่ะเพลงนั้นน่ะ นู่นนะนั่งตึงเบิงอยู่นู่นระวังนะฮะ เรามีกระแสไฟนะครับอาจจะมีการรั่วกันไหลบ้างนะฮะ จะไฟแรงสูงเนาะแม่ใหญ่ <laughs> ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจออนไลน์ที่มอบให้นะครับขอให้รวยขอให้รวย สมมุตินามตามท้องเรื่องนามของฉันเองราชบุตรราชัน ราชบุตรของเสด็จพ่อราชาและเสด็จแม่สุมายารัศมี ตัวของฉันเองทุกวันนี้ละกันกลุ้มกุ้มใจเหลือเกิน เพราะว่าหวังเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะขึ้นครองบัลลังก์แห่งนี้ แต่เสด็จพ่อน่ะสิดูท่าดูทีแล้วเหมือนจะไม่อยากให้เรานั้นได้ครอบครองบัลลังก์ยังไงก็ไม่รู้วันนี้อย่างไรซะต้องรวบรัดตัดตอนขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเพื่อทูลขอเอาตำแหน่งรัชทายาทมาครอบมาครองกันเสียให้ได้ เออ มุ่งหน้าเดินทางเดินทางในวันนี้ออกเดินทางโดยเร็วรีเออเออถ้าเออถ้าเออเออดังตั้งใจเฮ้ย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 
ขึ้นเฝ้าผู้เป็นพ่อเป็นแม่